หมดกับพี่ต๊อดไปหลายพันทอง แต่พอลองเล่นแล้วดันไม่เข้ามือ เป็นเพราะอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Channel YESPES สองพันยี่สิบ นะครับผมก็ตั้งแต่แพ็คนี้ออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าหมดกันไปหลายพันทองเลยนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบในตัวของ Fernando Torres ถ้าหากมองดีลนี้ในแง่ของธุรกิจเราก็จะพบว่าโคนามิเนี่ยเขาฉลาดมากที่เอาตอเรสมาอยู่ในแพ็คคู่กับเดียโก้เฟอร์ลันนะฮะก็คือเมื่อเทียบกับแพ็ค Iconic Moment อื่นๆ อย่างแมนยูเนี่ยที่มีโผล่มาหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเดวิดเบคแฮมพอลสโคหรือว่าไลอันกิกก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสเปิดได้มากกว่า เหมือนกับโคนามิเขารู้ว่ายังไงชื่อชั้น และก็แบรนด์ของตอเรสก็ขายได้แน่นอนนะฮะด้วยความที่เขาเป็น real iconic moment จริงๆครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลและก็เชลซีสองตัวจาก ร้อยห้า ตัวยังไงก็มีคนเปิด เรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยเคี้ยวมากๆเลยฮะประจวบเหมาะกับจังหวะที่เวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีแพ็คใหม่ๆมาให้เปิดเลยฮะทองที่หลายคนดองไว้ก็ถูกระบายออกมาในแพ็คนี้นั่นเอง แต่ว่าหลังจากคนเปิดเนี่ยดีใจได้ไม่นานฮะหลายคนก็คอมเมนต์ว่าตอเรสมันไม่เข้ามืออย่างโน้นอย่างนี้เสียดายตังค์ตอเรสมันห่วยหรือเปล่าเฟอร์ลันดีกว่าตอเรสหรือเปล่า ผมก็ได้มีโอกาสลองเล่นตอเรสจาก ไอ ดี ของน้องที่เปิดได้นะครับ แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากการพูดคุยของบอร์ดฝรั่งอย่างพวกเว็บไซต์ Reddit ก็สามารถสรุป สาม สาเหตุที่ทำให้คุณอาจจะเล่นตอเรสได้ไม่เข้ามือดังนี้ครับผม ครับผมก็ต้องขอออกตัวก่อนว่าผมก็พยายามหาตอเรสอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่มันก็ได้มาแค่เดียโก้เฟอร์ลันนะครับ ซึ่งด้านแท็กติกด้านในนักเตะเนี่ยมันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่ เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนหลังนะครับ มาดูกันที่สาเหตุแรกเลย สาเหตุแรกก็คือค่า Familiar ที่ยังไม่สูงมากนักในช่วงแรกนะฮะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เล่นไม่เข้ามือ เพราะว่าค่า Familiar เนี่ยถ้าหากเทียบกับเกมฟีฟ่าค่า fam มันก็จะคล้ายๆกับค่า chemistry นะครับแต่สำหรับ PES เนี่ยจะเป็นในส่วนของเรื่องตำแหน่งและก็แท็กติกการเล่นของ manager นั่นเอง ถ้าเกิดเราเอาปีกขวาเนี่ยที่เขียวเข้มๆจัดๆเนี่ย Family Familiar สูงเนี่ยเอาไปเล่นเป็นโก จะสังเกตว่าเฮ้ยไอ้รอบๆที่เคยเขียวเนี่ยมันต่ำต่ำมันเป็นเขียวจางมาก เช่นเดียวกับดอนนารูมานะฮะเขียวจางมากนี่ก็จะเป็นในส่วนของค่า fam ที่ลดจากตำแหน่ง ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของค่า fam กับโค้ชประมาณนี้ อย่างเช่นดูในส่วนของรายละเอียดนักเตะนะฮะ จะพบว่าเฟอร์ลันเนี่ยหรือตอเรสเหมือนกันเลยฮะ attacking style จะเป็นแบบ counter attack ฮะ ซึ่งเขาสามารถเล่นได้ถึง เก้าสิบเก้า แต่ในส่วนของ possession game เขากลับเล่นไม่ได้เลย หรือเรียกได้ว่าเป็นศูนย์นั่นเอง เราก็ต้องมาดูฮะว่า manager เราเนี่ยมันเล่นแบบไหนสำหรับตัวนี้ผมใช้เป็นเป๊ปกวาดิโอลานะครับผม ซึ่งเขามี attacking style ใน offensive tactic เนี่ยเป็น possession game แล้วก็สำหรับ defensive tactic ก็เป็น possession game เท่ากัน แต่ว่าไอ้เจ้ากองหน้าของเราเนี่ยทั้งตอเรสและเฟอร์ลันเนี่ยพี่แกดันเล่น possession เป็นศูนย์เล่นไม่ได้เลย วิธีแก้ก็คือเล่นให้พี่แกเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างผมจะมีรูปตัวอย่างให้ติ้งตรงนี้ก็จะสังเกตได้ว่าตอเรสตอนแรกก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันฮะ แต่พอเล่นกับ manager ที่เป็น possession เรื่อยๆ บ่อยๆ ค่าตรงนี้ของเขาก็จะเพิ่มมาพร้อมมุ่งสู่ เก้าสิบเก้า นั่นเอง ซึ่งบางทีมันก็จะต้องใช้เวลาที่นานหน่อยนะฮะ รวมถึงถ้าเกิดอย่างเงี้ยค่าทีมค่า team spirit เนี่ยมันก็จะ weight มาจากค่า Familiar ของนักเตะแต่ละตัวด้วยประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดค่า team spirit ที่ลดลงเนี่ยก็จะทำส่งผลต่อการเล่นโดยภาพรวมของทีมเลย จะทำให้นักเตะเนี่ยไม่เล่นไม่ถูกทางครับ ยืนตำแหน่งมั่วการวิ่งอะไรมันจะไม่ค่อยดีไปหมดเลย ถ้าสองค่านี้มันต่ำจนเกินเยียวยานะครับ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือเปลี่ยนผู้จัดการนั่นเอง ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเลือกโค้ชให้เหมาะกับนักเตะ อย่างเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าตอเรสและเฟอร์ลันเนี่ยพี่แกชอบเล่นแบบ counter attack นะครับ เราก็เปลี่ยนไปใช้ผู้จัดการที่ถนัด counter attack อย่างเช่น P b o e r อย่างเงี้ยเป็นต้น เราก็จะพบว่านักเตะนะครับเขาก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะ นักเตะเป็นเคาน์เตอร์ ส่วนผู้จัดการก็เป็น counter attack เช่นกัน ประมาณนี้สำหรับ P b o e r ผมได้มีรีวิวเจาะลึกแท็กติกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจไปดูได้ที่ตัว i เลยครับผม ประมาณนี้ก็จะทำให้ค่า Familiar ของนักเตะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ครับผมสำหรับ Manager หรือว่าโค้ชที่มีการเล่นแบบ Counter Attack อย่างเช่นพวก Fernando Santos P b o e r หรือว่าจะเป็น C วาบูเอนาชื่อจริงก็คือ Diego Simeone นั่นเองนะครับผม และสาเหตุสุดท้ายนะครับก็คือรูปแบบการเล่นของเราที่ยังไม่เหมาะกับเขานั่นเอง ตอเรสเนี่ยเป็นตัวที่ไม่มี skill สนับสนุนการยิงไกลที่มากเท่าที่ควรนะครับ อย่างเช่นพวก long range drive long range shooting knuckle shot dipping shot เนี่ยก็คือตอเรสพี่แกไม่มีเลยฮะ ถ้าเกิดเราเอาเขาไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าที่เน้นการยิงไกล โอกาสในการใส่สกอร์เนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากนั่นเอง ก็คิดว่าถ้าใช้ตอเรสก็ไปเน้นการยิงหน้าประตู จะมีโอกาสเป็นประตูมากกว่าการยิงไกลนั่นเองครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆมีประเด็นอื่นก็สามารถคอมเมนต์เป็นวิทยาทานให้ผู้รับชมคนอื่นได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับ